วันนี้ได้กระรอก กระรอกหรือว่าแตนหรือว่าหนูอะไรไม่รู้อะ ได้มาสองตัว ไม่ใช่ผมไปยิงได้นะ ไปล่าได้นะ ซื้อเขามา เมื่อคืนเขามาทำขาย ตัวละ 100 คุ้มนะ แต่พอเข้าจริงๆ ขอให้มาสองตัว นี่ ต้องมา ตัวนี้เขาเผาขนมาให้แล้ว เฮ้ย ไม่สนใจว่ะ เฮ้ อื้อหือ ของแท้ว่ะ ทำอะไรกินดีครับ ช่วยแนะนำหน่อย ลาบหรือเปล่า ต้องมาลาบใช่ไหมเนี่ย ลาบต้องไปหาเครื่องปรุงเครื่องเทศอีก หลายอย่างเหลือเกิน เฮ้ย ทีเมื่อกี้ให้ไม่กิน ไม่ต้องมานี่หรอก ได้มาสองตัว ไป หนี หนี หนีไปเลย ไปเด็กน้อยหนีไป หนีก่อน เด็กน้อย ไป กินกากหมูไปเลย แกนี่กี่กากนะเนี่ย เฮ้ย ต้ม ไม่ต้องร้องหรอก แกไม่ได้กินหรอก ของป่าเนี่ยไม่ให้ ดูไปเถอะ อ่ะ เดี๋ยวให้หางนิดนึงนะ เพื่อนๆที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ ใครที่รู้วิธีทำกิน หรือมีเมนูแบบไหนก็สามารถทักและก็แนะนำผมมาได้นะฮะ ผมจะได้ทำกินอย่างนั้นบ้าง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่มาบอกว่ามีหนูสองตัวนะ ก็ถ้าใครชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ